สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็ง ชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ เป็นดาบนะครับ คมจะยาว 20 นิ้วครึ่งนะครับ 20 นิ้วครึ่งครับ ครับ ก็ 52 เซนครับ ด้ามจะยาว 1 ฟุตพอดีนะครับ ด้ามยาว 22 นิ้ว ไอ้ 30 เซนครับ 12 นิ้วครับ ด้ามครับ ด้ามเราจะกลึงลายนี้นะครับ ตูดจะเป็นตูดก้นหอยนี่นะครับ ลายเพื่อความสวยงามนะครับ สันหนา 5 มิลครับ สันกว้าง 2 นิ้วครับ กว้างครับ 2 นิ้วครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ นี้อากาศหนาวนะครับ ลมเย็นครับ ลมมากเลย ประมาณนี้ครับ ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ มีฝักท่อ PVC ให้นะครับ เชือกให้สวยงามครับ ท่านใดสนใจ รวมทั้งด้ามรวมทั้งตัว ยาว 83 เซนนะครับ สนใจโทรมานะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ ครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 หรือว่าท่านใดสนใจสั่งทำ มีแบบส่งมาทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ